แพท Power Pat ดีใจร่วมบริจาคอุปกรณ์ดนตรีและศิลปะให้กับเรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรี เมพิชนาโชว์หวานเซอร์ไพรส์วันเกิดบิ๊กอัครวัตร ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเช่นเคยนะคะ เข้าสู่รายการ Pop News Daily เช้านี้วันศุกร์แล้วนะ
ฮะ
ส่งพลังให้กับทุกคน หลายคนบอกว่าวันศุกร์ทีไรเนี่ยมีแรงฮึดไปทำงานเหมือนกัน
สุขใดเล่าจะเท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยอากาศก็เย็นๆนิดนึงนะครับอ่ะมาดูข่าวบันเทิงกันดีกว่าสำหรับเรื่องราวของ Daddy Pat Power Pat นั่นเอง
Daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อหรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้เนี่ยจะมี Daddy หนึ่งคนที่โอ้โหพี่ติ๊กเจษดานี่คือไม่ธรรมดาล่าสุดนี้แฟนคลับเขาแบบพี่เข้าไปเช็คอายุแฟนคลับเขามาดูจากใน
ค่ะ
IG ยอดคนติดตามหรือคอมเมนต์เนี่ยจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
FC พี่แพท Power Pat เนี่ยเขาเป็นแบบรุ่นแบบน้องเราไปอีกนะ คืออย่างรุ่นเราบางทีก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ทันเพลงพี่แพทเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารุ่นน้องๆก็คือแบบอ้าแขนต้อนรับเลยพี่แพทออกมาในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเขามีโครงการดีๆนะครับที่
ค่ะ
มีการระดมทุนจากแฟนคลับแล้วก็แบบจัดหาอุปกรณ์ดนตรีศิลปะเพื่อนำไปบริจาคที่เรือนจำกลางบางขวางนนทบุรีด้วยนะฮะรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่บอกครับประมาณ 57,000 กว่าบาทนะครับโดยได้มาจากการประมูลภาพวาดของตนเองแล้วก็แฟนคลับเองก็ร่วมสมทบอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้พี่แพทบอกว่ายังมีอีกหลายโปรเจกต์เลยที่คิดเอาไว้ว่าจะทำเพื่อสังคมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจต่อไปนั่นเอง
ค่ะ
ตอนแรกผมก็ยังนึกไม่ออกแหละแต่แว็บแรกแว็บแรกที่คิดเฮ้ยมันน่าจะเอามาช่วยเพื่อนๆเราที่บางขวาง นะฮะเพราะว่า จากการที่เราอยู่ข้างในเนี่ยเราพอจะทราบถึงการขาดแคลนอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะครับทั้งกิจกรรมดนตรีกิจกรรมศิลปะก็มีความสุขเรากลับมาอีกครั้งในฐานะ ผู้ให้ผู้มาสร้างแรงบันดาลใจผู้มาช่วยเหลือเพื่อนๆน้องๆในนี้มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ มันก็เหมือนภาพความฝันเลยเพราะว่า ผมก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสออกมาแล้วก็ สามารถที่จะมีศักยภาพในการหาอุปกรณ์ทำกิจกรรมต่างๆมาให้เพื่อนๆข้างในได้เนี่ยผมก็จะกลับมาผมก็อยากจะ มีโปรเจกต์อะไรต่อไปในอนาคตให้กับเพื่อนผู้ต้องขังไม่ใช่แค่เฉพาะที่นี่นะทั่วๆประเทศเลยผมก็อยากจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับเพื่อนผู้ต้องขังสร้างความหวังสร้างกำลังใจแล้วก็ให้เขาแบบ มีกำลังใจในการทำความดีต่อไป
อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เป็นแฟนหลายคนรอคอยแล้วก็ถามเขามากๆเลย คือการกลับมาฟอร์มวงกันใหม่อีกครั้งนั่นเองนะคะคือแฟนคลับที่เคยติดตามก็รอดูแฟนคลับรุ่นใหม่ที่พี่อู๋บอกก็รอติดตามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงนั่นเองนะคะสำหรับวงนี้
ใช่
Power Pat ค่ะต้องถามพี่แพทซะหน่อยเขาก็บอกว่าครั้งนี้นะเหมือนได้รำลึกความหลังอีกครั้งค่ะกับการทำงานเพลงนี้ ซึ่งซิงเกิลแรกที่จะปล่อยออกมาชื่อเพลงว่าคำสาปแล้วก็พิเศษมากๆเพราะว่าเป็นเพลงที่แต่งไว้นะคะเมื่อสมัยอยู่ในเรือนจำด้วยซึ่งตอนนี้พี่แพทบอกว่าเป็นขั้นตอนในการอัดเสียงนะคะคาดว่าเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ
โอ้
คือตอนแรกเราก็ค่อนข้างมีความกังวลนะฮะเพราะว่าเราไม่เล่นดนตรีด้วยกันมาเกือบ20 ปีแล้วมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยคิดในใจนะแต่พอเราได้มาซ้อมกันครั้งแรกแล้วมันดีกว่าที่เราคิดเยอะนะครับทุกอย่างมันคลิกมันเข้ากันได้ไวมากๆแล้ว เนื้องานออกมาน่าจะดีกว่า Power Pat ในสมัยนู้นนี่ <laughs> โอ้มีความสุขมากครับมันเหมือนภาพเก่าๆมันย้อนกลับมาแล้วก็ สมาชิกดั้งเดิมอะไรเงี้ยรวมถึงพี่เท็ดดี้อะไรเงี้ยก็เหมือนอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรามาแชร์ความเห็นกันอะไรก็มีความสุขในการทำงานมากๆครับชื่อเพลงต้องคำสาป เป็นเพลงที่ผมเล่นอะคูสติกออกไปเยอะมากทีนี้ว่าหลายคนก็อยากจะฟังว่าในเวอร์ชั่นที่มีดนตรีแบบเต็มๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งเราก็ได้ฟังกันบ้างแล้วแต่ยังอัดไม่เสร็จไงฮะแต่ว่าพอจะเห็นภาพลางๆแล้วว่ามันออกมาดีมาก
สรุปชื่อเพลงของเขาคือต้องคำสาปเนาะแล้วก็ยังไงฝากพี่แพท Power Pat ด้วยนะคะแล้วก็วง Power Pat เนี่ยถ้าเกิดเพลงปล่อยเมื่อไหร่อย่าลืมมาที่รายการของเรา
นี่ตอนนี้ขอคิวไว้ก่อน
เรารออยู่นะขอคิวไว้เลย
ขอจีบเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าพี่แพทเพิ่งจะมาคุยกับเราเขาก็บอกให้ฟังว่าเนี่ยจริงๆแล้วมีแต่งเอาไว้แบบหลายอัลบั้มเลยตั้งแต่อยู่ข้างในอ่ะ
ใช่ คือตอนแรกเราถามว่า หนึ่งอัลบั้มถึงไหมเขาบอกว่าไม่ใช่หนึ่งเลยแหละ
หลายอัลบั้ม
หลายอัลบั้มเลยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยรอคอยการกลับมาอยู่นะฮะสำหรับเพลงต้องคำสาปนี่คือพี่แพท spoil เอาไว้บอกว่าน่าจะได้ฟังกันในช่วงเนี่ยก่อนไตรมาสแรกของปีก็คือเนี่ยก่อนมีนาคมเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันที่เมพิชญ์นาฏกันหน่อยนะฮะเรียกว่าเขาเอาใจฝ่ายชายคือตอนนี้เหมือนแบบหวานแข่งคู่ของพี่อ้ำก็ด้วยเพราะว่าเพิ่งจะเป็นวันเกิดของคุณไฮโซพกใช่ไหม
ค่ะ In Love มากๆอ่ะ ค่ะ ค่ะ
ของฝั่งคุณเมย์เองก็นี่แหละคุณบิ๊กอัครวัฒน์นั่นเองนะฮะเขาก็มีการจัดเซอร์ไพรส์ birthday party กันไปนะครับก็มีดอกไม้ช่อโตนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีกุหลาบนี่สีชมพูแล้วก็มีเค้กด้วยนะครับ สำหรับงานนี้คุณเมย์ยังทำการ์ดอวยพรที่เรียกว่าเป็น handmade สุดหวานด้วยนะครับโดยเมย์ก็ได้ลงรูปคู่ฝ่ายชายพร้อมบอกว่าสุขสันต์วันเกิดเพื่อนที่ดีที่สุดแฟนที่ดีที่สุด I love you ขณะที่คุณบิ๊กก็ได้โพสต์ IG ขอบคุณแฟนสาวด้วยนะฮะก็ ให้น้องเอมอ่านดีกว่าเป็นภาษาอังกฤษ
ขอบคุณคุณแฟนใช่ไหมบอกงี้ว่า
สำเนียงมาเต็มนะ
wish all the great wish returns back to all of you on my birthday special thanks to May Pitchy ก็คือขอให้คำอวยพรทุกคำอวยพรที่ดีเนี่ยย้อนกลับไปหาทุกคน
อืม
รวมถึงโดยเฉพาะแหละคุณแฟนก็คือคุณเมพิชชีนั่นเอง ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีเพื่อนพ้องในวงการนะคะมาอวยพรมากมายเลย
ครับ
อีกทั้งหลายคนก็เชียร์ว่าเอ๊ะหวานขนาดนี้เมื่อไหร่จะแต่งงานนั่นเองค่ะ
หวานจริงหวานจริง
พี่อู๋ว่าไงจะแต่งเร็วๆนี้ไหมคุณว่า
ก็ดูแล้วเขาเปิดตัวปุ้งปั้งเลยนะ
คุณอ้ำจะแต่งก่อนไหมหรือว่าคู่นี้
โอ้ยเดิมพันไหมล่ะ
ไม่เอาเราไม่เล่นการพนันกันคุณหนู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เขาเรียกว่าความเห็นต่างมันมีราคาของมันนะครับ
ใช่อะมาที่อีกหนึ่งข่าวนะคะสำหรับดาราคนนี้น้องมายวรัทยาซึ่งสวยมากๆแล้วก็เห็นในมิวสิกวิดีโอหลายตัวเลยแต่ว่าล่าสุดมาเล่าให้เราได้ฟังกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะน้องมายเขาได้ไปร่วมงานกับคุณเหมถ้าเราจำกันได้ดีนะคะคุณเหมก็คือนักแสดงชายผู้ล่วงลับนะคะเหมภูมิพาดิตค่ะที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ตัดสินใจดับชีวิตตัวเองนะคะเมื่อเดือนกันยายนปี 2562 ซึ่งน้องมายเองก็ร่วมงานกับคุณเหมเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะกับผลงานละครที่ชื่อเรื่องว่าเปิดสการ์ดบ้านทุ่งนั่นเองค่ะก็เป็นการประกบคู่ด้วยกันนะคะล่าสุดถามเขาสักหน่อยว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างน้องมายบอกงี้เลยว่าดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่เหมนะคะสนุกสนานมากแล้วก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยเล่นเข้าคู่กันได้ดีเลยนะคะเป็นกันเองตอนที่เกิดเหตุน้องมายบอกว่าช็อกมากๆเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่จะได้รำลึกถึงพี่เขาก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามความทุ่มเทของเขาด้วยค่ะ
พี่เหมใช่ไหมคะจริงๆถ่ายกับพี่เหมคือสนุกเพราะว่าส่วนตัวรู้จักกันอยู่แล้วค่ะการทำงานมันก็เลยราบรื่นแล้วก็สนุกกับการทำงานค่ะเป็นคู่กันครั้งที่สองค่ะแต่ว่าละครก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ on air ก็เลยแบบค่อนข้างจะเข้าเขาเรียกว่าอะไรเข้าคู่กันได้ดีค่ะจริงๆเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายของพี่เหมค่ะแล้วก็เบื้องหลังคือมันค่อนข้างจะยากแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยกันนะคะอยากให้ติดตามเพราะทุกคนก็ทุ่มเทแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องสุดท้ายของเขาอะจะได้เห็นการแสดงความทุ่มเทของเขาด้วยค่ะ
นะชวนนี้อะไรล่ะ <laughs> คืนนี้ชวนดูกันด้วยนะครับสำหรับ
คืนนี้ชวนดูค่ะ
2 ทุ่ม 45 นาทีนะฮะกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีนั่นเองเพราะฉะนั้นจัดเต็มแน่นอนนะฮะกับธีมของเขาเงาเสียงทีมเวิร์กนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการฉลองความสนุกสนานนะฮะสำหรับรายการกิ๊กดูนั่นเองรายการวาไรตี้อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะฮะเป็นรายการที่เขาบอกว่าสคริปต์นั้นไม่จำเป็นเพราะว่าความเข้าคู่ของปากกิ๊กแล้วก็พี่ดูสัญญานั่นเองคืนนี้คณะกรรมการแบบมากันแบบโอ้โหล้นเวทีจริงๆครับ
ถูกต้อง สองทุ่ม 45 ห้ามพลาดนะคะวันนี้เอ็มอูลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันในรายการ Pop News วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ